สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nine_Kawin นะและวันนี้เราก็จะมาทดสอบการ์ดนะครับก็คือเป็นการ์ด บอสโจรนะครับที่ใส่ในส่วนของ อ่าชุดเกราะนะครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับอันนี้นะครับก็คือมันจะ เพิ่ม Max เอช พี ให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อได้รับความเสียหายทางกายภาพ ก็จะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะใช้ skill Venom level หนึ่งใส่ศัตรูนะครับก็คือถ้าใครมาตีเรานะ โดยสร้างความเสียหายทางกายภาพก็จะติดพิษนั่นเองนะครับแล้วก็ การ์ดใบนี้นะผมก็จะใช้ combo คู่กับกับอ่าคู่กับการ์ดส่วนรองเท้านะครับ ก็จะเป็นการ์ด ที่ผม อ่าเพิ่งสร้างมานะครับก็คือ เป็นการ์ด ที่เมื่ออาชีพ Assassin สวมใส่นะครับสร้างความเสียหายต่อเป้าหมายที่ติดสถานะ อ่า poison นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือใครที่ติดพิษนะครับศัตรูที่ติดพิษเราจะสร้างความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ซึ่งถ้าตัวศัตรูที่ตีเรานะครับ ศัตรูตัวไหนที่ตีเรามันติดพิษอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นทำให้ การ์ดในส่วนของรองเท้ามันทำงานนะครับก็คือเพิ่ม damage ไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเมื่อ Assassin ใส่นะครับก็คือ option ที่สองของการ์ดใบนี้นะครับก็คือ เมื่ออาชีพ Assassin สวมใส่นะครับ โจมตีเป้าหมายที่ติดสถานะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายติดสถานะ stun สามวินะครับ อ่าเดี๋ยวผมถอดการ์ดดูก่อนนะครับ นี่มันคือการ์ดใบนี้นะครับ อันนี้ถอดการ์ดดูก่อนนะฮะ ในส่วนของชุดเกราะนะ ชุดเกราะก็คือเวลา มีศัตรูตีเรานะมันก็จะติดพิษอย่างนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ตีนะนี่เห็นไหม สังเกตตัวเลขขาวๆนะก็ขึ้นอยู่ประมาณ สองพัน สองพันหนึ่ง นะประมาณนั้นนะครับ นี่นะฮะ แล้วถ้าผม โจมตีนะผมตีอยู่นี่อยู่ประมาณ สี่พัน นะครับ เดี๋ยวตีหัวอยู่ประมาณ สี่พัน นะครับ เดี๋ยวตีหัว อ่าคิ สี่พัน นะครับ สี่พันเก้าสิบ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า นะประมาณนั้น แล้วถ้าผมเปลี่ยนเป็นการ์ดใบนี้นะซึ่งก็จะทำให้เป้าหมายที่ติดพิษเนี่ยบวกเพิ่ม damage ไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมลองสลับการ์ดดูนะครับ ตอนนี้ผมใส่การ์ดเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่า เมื่อกี้ตีอยู่ สี่พัน นะครับ สี่พันเก้าสิบห้า นะ เดี๋ยวลองตีนะครับนี่ ขึ้นมาเป็น สี่พันห้าร้อย นะ อาจจะดูไม่แรงนะครับอาจจะดูไม่แรงเพราะว่า damage เราแค่หลักพันนะแต่ถ้าเรา damage หลักหมื่นหลักแสนนะมันจะเห็นความแรงขึ้นนะครับนี่ฮะ แต่ศัตรูต้องติดพิษนะ เราถึงจะตีแรงนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่อ่าไม่ไม่รอให้ศัตรูติดพิษ จากการอ่าจากผลของการ์ดเสื้อเกราะนะ เราก็สามารถเคลือบพิษได้นะ แต่บางครั้งนะครับ การเคลือบพิษมันจะตี monster บางบางชนิดเนี่ยมันตีเบานะฮะ ก็เลยถ้าเรามีการ์ดในส่วนของเสื้อมันก็จะช่วยให้เราแบบไม่ต้องเคลือบพิษนะ ก็สามารถเพิ่ม damage ได้แล้วนะครับ ก็คือมันต้องใส่คู่กันนะ เห็นไหม damage มันก็จะเพิ่มขึ้นนะ แล้ว damage ที่ออกจาก skill ของส่วนของการ์ดที่ใส่ในเสื้อนะ การ์ดบอสแอดนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะ จากตอนแรกศัตรูจะโดนพิษอยู่ประมาณ สองพัน ไม่ถึง สองพันสามร้อย นะ พอใส่การ์ดในส่วนของรองเท้าไปก็จะเป็น ก็จะมี damage ขึ้นมา สองพันสามร้อย เลยนะฮะ นี่เห็นไหมครับ ลองสลับการ์ดให้ดูนะ เมื่อกี้ตีเราอยู่ สองพันสามร้อย นะ นี่ อันนี้ถอดการ์ดดูนะ ก็จะเหลืออยู่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นเซตการ์ดใส่เล่นๆขำๆนะ ก็ตอนนี้ก็ราคายังไม่แรงนะสำหรับการ์ดในส่วนรองเท้าเนี่ย เวลาถ้าใครจะทำนะ ก็ไปทำที่กลางพรได้นะ เป็นการ์ดใบนี้นะครับผม ก็หามาใช้กันนะ ถ้าไปขายตลาดก็ หก เอ็ม นะฮะ แต่ก็อันนี้ผมทำไว้เก็บไว้ใช้เองนะครับ ไม่ได้ทำขายนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ มาหาการ์ดทำเล่นๆนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ